การเทรดที่ดีนั้นน่าเบื่อและไม่มีอะไรพิเศษครับ แต่การเทรดที่ไม่ดีมันดูน่าตื่นเต้นและท้าทายกว่าเสมอ ยิ่งคุณหลุดวินัยในการเทรดและเทรดอย่างไม่ควบคุมตัวเองมากเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับการโต้คลื่นไปกับโชคชะตามากขึ้นเท่านั้น ถ้าเขาให้คุณก็รวย ถ้าเขาไม่ให้คุณก็เจ๊ง จะดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนตัวเองมาเป็นผู้ที่ควบคุมโชคชะตาของตัวเองได้ ด้วยการเป็นเทรดเดอร์ผู้มั่งคั่งที่น่าเบื่อครับ โดยการใช้วิธีการเทรดที่มีแบบแผนเป็นอย่างดี และมีการใส่ใจในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเป็นสำคัญ เพื่อทำให้ทุกๆการเทรดของเราเป็นเรื่องที่น่าเบื่อและไร้ความตื่นเต้นหวือหวา แต่ในระยะยาวแล้วมันจะทำผลตอบแทนให้เราได้อย่างแน่นอนและน่าพึงพอใจครับ จนเราสามารถมีเวลาในชีวิตไปทำเรื่องอื่นๆที่น่าตื่นเต้น และเป็นประโยชน์มากกว่าการเล่นพนันในตลาดไปวันๆ